เชียงดาว
เฮ้ยต้องไปขนส่งกันเด้
ไปขนส่งเพื่อไปเชียงดาวค่ะขนส่งช้างเผือก
โอ้ยไปหาเพื่อนเลยเนี่ย ต้องมีท่าประกอบ
ไปหาเพื่อนเพราะว่าอันนี้เป็นช้างดำ เป็นช้างเผือกอะไรอย่างงี้ รถเมล์แดงไป
ราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
รถ คนละ50 บาท
โอ้ แต่เราไม่มีเวลาเราก็เออเพราะว่าเรา
คิดซะว่าคน30ของ20
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็20แล้วอะไร เบาะเล็กมาก
สระว่ายน้ำถ้าเกิดช่วงเย็นประมาณเย็นๆถึงค่ำอะค่ะเขาจะเป็นปรับอุณหภูมิใช่ค่ะแล้วก็จะเป็นระบบเกลือ
ค่ะ อ๋อ อ๋อคือสระนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะสระตรงนี้ค่ะเป็นระบบปรับอุณหภูมิค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
กลัวหนาว
ปรับให้หนาวขึ้น เหรอคะ
เขาเห็นคนน่ารักไม่ค่อยได้ไอ้แมวตัวเนี้ยเป็นผู้ชายค่ะ
แหม อ้าวเหรอคะนึกว่าตัวเมีย
ใช่ค่ะ ตรงนั้นพอดีวันนั้นโดนแมวข้างนอก
โอ้
ตะปบท้อง
สู้กัน
สีสวยน่ารักมาก
ใช่ค่ะ
น่ารัก
เลย
ก็เลยพาไปหาหมอมา
เนาะ
เมียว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 
อือหือ
ลูกมะลิ หนูรู้งานจริงๆเลยลูก
อืม
สระว่ายน้ำสวยมาก คือจะเห็นดอยหลวงเชียงดาวข้างหลัง อันนี้ฝนตกปรอยๆ ให้ดู เขียวไหมล่ะคะคุณ โอ้โห เวียนหัวสุดฤทธิ์ โอ้โห
เดี๋ยวมันตะไคร่น้ำ
โอ้โห จะอ้วกละ ไป นี่สระว่ายน้ำ สวยงาม ไม่กินอย่างนี้ กินอย่างนี้ก่อน
อ่ะเคี้ยวเป็นพระโคอ่ะ เออดีมาก โอ้โห หักโอ้โห เด็ดใหญ่มาก ติดคอ โอ้โหดูท่าเด็ด อันนี้คือปลูกด้วย ใช้ปุ๋ยอะไรถามหน่อย
โอ้ย
ดูท่าซะก่อนเออ
เหนื่อยวะ
อืม เด็ด
มันใจไปหมดเลยนะ
เป็นแบบครัว
เฮ้ยจริงๆมันต้องต้มอันนี้ก่อนว่ะ
เออไม่เป็นไรเราแบบ
หรอข้ามขั้นตอนนี้เลยนะเนี่ย
ครัวตามใจเราอ่ะ อืมอืม เสร็จแล้วเป็นไง เหนื่อย
วันนี้วันเดินทาง ดูบรรยากาศยามเช้ากันก่อน อันนี้เป็นบ้านพักของเรา อยู่ที่เชียงดาว
ที่ไหนเชียงใหม่
เชียงใหม่ วิวดีมากมีแปลงปลูกสตรอเบอรี่ด้วย กันเนาะเผื่อเป็นเที่ยววันนี้
เตรียมขึ้นดอย
ตื่นเต้นมากเพราะว่าเราจะไปขึ้นดอยหลวงเชียงดาวกัน
การเตรียมพร้อมอะไรไหมไม่
ไม่มี เข้าฟิตเนสไม่มี
ถึงวันมาอย่างเดียวจ้า
มีแต่กินกินแบบเยอะๆให้แบบว่าตุนไว้
เออ กินอาหารหวานและคาว
ขับถ่ายให้เรียบร้อย
เออ
เสื้อผ้าก็โอเคแบบเป็นชุดเดินป่าผ้าสบายๆยางลึกมากประมาณ5
อืม ไปเดินป่ามันไปออกกำลัง
เมตร
อืมจึกลงไปแล้วออกไม่ได้
ก็ตอนนี้อยู่ที่รีสอร์ทอยู่แต่ว่าเดี๋ยวต้องออกไปแล้วเพื่อไป
เพื่อไปขึ้นรถ
นัดรวมพล8โมงเช้า
ทริปนี้ 28 คน
28 คน
เยอะเหลือเกิน
ก็ตื่นเต้นนิดนึงเนาะเพราะว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เดินป่า
อืม อือฮึ
พี่คะไปได้เลยค่ะ
ไปได้เลยครับ
ไปได้เลยค่ะ
น้องเขาบอกไปได้เลย
ไปตรง ร้านนานาใหม่อะค่ะจ้ะ จุดนัดพบแคมป์ ของเชียงดาวแคมปิ้งชื่อร้านแคมป์
แคมป์คาเฟ่
พร้อมมากใจพร้อมมากกายไม่พร้อม
รองเท้ายังไงหลวมๆยังไงไม่รู้
แต่ดูดอกยางเกาะอยู่เนาะ
เออใช้ได้ใช้ได้
ไปแล้ว bye bye อาซาเลีย
บายบาย
วิลเลจ
อยู่ตรงไหน มา
ที่ดอยหลวงเชียงดาวเนาะก็คือเราต้องนั่งรถกระบะเนี่ยเพื่อไปที่เขตพันรักษาสัตว์ป่าเชียงดาวก่อนคือแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆมาเชียงใหม่เนี่ย ให้มาตั้งต้นที่อำเภอเชียงดาวก่อนนะคะเพราะว่าระยะทางจากตัวอำเภอเชียงดาวไปยังเขตพันรักษาสัตว์ป่าเนี่ย มันค่อนข้างไกลนะประมาณ1ชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงเราจำไม่ได้อะ แล้ว
ประมาณชั่วโมงครึ่ง
เรามากฎระเบียบคือเธอจะมีเจ้าหน้าที่ของกรมป่าไม้เนี่ย
ป่าไม้
เขามาพูดเรื่องกฎระเบียบการใช้ชีวิตหรือการเดินทางอยู่บนดอยหลวงเนาะว่าต้องทำอะไรบ้าง
อ่าฮะ ใช่ใช่
แล้วเราก็ต้องทำเรื่องเหมือนขออนุญาตขึ้นด้วยว่ากรุ๊ปนี้มากี่คนต้องแจ้งด้วยว่ามีใครบ้างชื่ออะไรบ้าง
อืม
แล้วเขาก็จะแจกถุงสำหรับไว้เข้าห้องน้ำด้วยใช่ไหม
ใช่เขาจะมีแบบเป็นหนังสือคู่มือเนาะการเดินทาง อันนี้มากับเชียงดาวแคมปิ้งอะค่ะ
ว่าเจ้าสตาร์คงไม่ได้มา
การซื้อทัวร์เนี่ยของเราเนี่ยสะดวกสบายมากจริงนะ เพราะว่าเขาก็แบบเตรียมทุกอย่างให้นะคะ เตรียมรถเตรียมแบบลูกหาบ เสบียงให้เราพร้อม แนะนำว่าไปซื้อทัวร์ดีกว่า
ใช่เราก็ไปแต่ตัว
ใช่ แล้วพอ จบจากเขตพันธุ์รักษาสัตว์ป่าเรียบร้อยนะคะ เราก็ต้องขึ้นรถกระบะต่อขึ้นไปนะคะ ที่หน่วยขุนห้วยแม่กอกนะ อันนี้เรียกได้ว่าเป็นจุดสตาร์ทของการเดินเลย
อ่าฮะ วัน แล้วมันแฉะแบบมันเป็นโคลนไงแล้วทางฝั่งขวาอย่างเงี้ยมันก็เป็นเหวอย่างเงี้ยเออคือคนขับอาจจะต้องชำนาญทางมากๆเลยเวลา
ใช่ ใช่ อารมณ์เหมือนเขาคิชกูฏอะถ้าใครเคยไปจะรู้ว่าแบบ
ได้ อ่าฮะ
คนขับรถกระบะนี่จะต้องแบบรู้ว่าซ้ายขวาอยู่ตรงไหนใช่
เชี่ยวชาญ อืม ลุ้นมาก
ช่วงที่เราไปก็เหมือนฝนเพิ่งตกไปเนาะ เนี่ย
เป็นไงคะคุณ
ก็เหมือนพนักงานจัดระเบียบน้ำดื่มแล้วก็ เพราะว่าลืมไปว่ามันไหลไง
เราต้องเอาเท้ากันอย่างนี้
เราจูนไส้ก่อน จัดระเบียบไส้ ทางแบบ สุดยอดอะตรงเนี้ย เอาตามองกล้องนานไม่ได้นะ มีสิทธิ์เมารถได้เลยอะ
แบบกันสั่น15แกนอะตอนเนี้ย สั่นมาก
ชอบ
คือต้องขอเตือนทุกท่านเลยนะคะ ว่าใครที่เป็นแบบเมารถเมาเรือง่ายเนี่ย ควรจะทานยาไปก่อนเลย หรือว่าใครที่ช่วงล่างไม่ค่อยดีเนี่ยนะคะ
อ่าเด็กสตรีมีครรภ์นะ
คุณควรจะต้องแบบ เด็กสตรีมีครรภ์และคนชรานะคะ ไม่ควรนั่งหลัง
งดเว้น
ควรนั่งรถกระบะข้างหน้านะคะ เพราะว่าทางขรุขระมาก
ต้นนะคะ เรียกเส้นทางเด่นหญ้าขัด แมนมาก
อืม อืม
อันนี้ใส่ของได้ นี่เป็นสตั๊ดดอย
อืม
เห็นดอกยาง
เขาถึงได้มีไอ้กางเกงที่มีกระเป๋าเยอะๆเพื่องานนี้เนาะ
ใช่ 80 บาทถูกมาก ดอกยางลึก แนะนำค่ะ
เออ
อ่ะ อันนี้ อ่ะ
เมื่อกี้เพิ่งถ่ายรูปตรงนี้ไปค่ะแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าลืมกล้อง
เดี๋ยวจะมาเอาไอเนี้ย
ไม้ไม้พอง
ไม่ อุ้ย ทอง โดนของร้อนหรือเปล่า?
เป็นยังไงมั่ง
อากาศดีเย็นสบายมาก
ก็เพิ่งเริ่มไงยังไม่เหนื่อย
เป็นแบบเด่นหญ้าขัด
รีบถ่ายก่อนตอนยังไม่เหนื่อย
รู้ว่าทำไมถึงชื่อเด่นหญ้าขัดเพราะว่าเนี่ย
เออ เพราะเด่นเนี่ยเขาเอาหญ้ามาขัด
เกี่ยวหญ้า
อ๋อ
มุกแบบฟานมาก
อะไรก็ไม่รู้
จ้ะ
ยังไม่เท่าไหร่เพราะว่ามันเพิ่งสตาร์ท
ชุดสวยอะเหมือนแบบไปฟิตเนสอะหรือไม่ก็ไปขี่มอไซค์ได้แถวเนี้ย
ขี่มอเตอร์ไซค์กับเก็บเห็ด
เดี๋ยวจะดูป่านะคะป่าอันนี้เป็นป่าสวนอัลพอย ป่ะต่อ ไม่รู้ว่าเดินมากี่กิโลแล้ว
เป็น
แต่ว่าเจอดารา
ไข่ อย่าเลย
เทศกาลปีใหม่ของ กับพรม อากาศจะเจ้
การได้หยุดเป็นระยะนี่ดีนะ
ใช่หยุดถ่ายรูปนี่แหละทำให้แบบ
มันทำให้มีแรงขึ้น
อย่าแบบรวดเดียวอ่ะ
เออ
เรื่องราวของดอยหลวงเชียงดาวให้ฟังคร่าวๆกันเนาะก็จริงๆเนี่ยดอยหลวงเชียงดาวเนี่ยเป็นภูเขาหินปูนนะจ๊ะซึ่งอายุของเขาเก่าแก่มากก็คือมีอายุระหว่าง230ถึง250ล้านปีคือนานมากอ่ะ แล้วดอยหลวงเชียงดาวเนี่ยเกิดจากอะไรเกิดจากการทับถมของตะกอนทะเลแล้วก็พวกซากสัตว์ต่างๆเพราะว่าแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นทะเลมาก่อนนะจ๊ะแล้วในทะเลก็จะมีสัตว์ทั้งหลายแหละใช่ไหมแล้วมันก็ทับถมกันมาเรื่อยๆกลายเป็นหินปูนแล้วก็ก่อกำเนิดกลายเป็นภูเขาขึ้นมา โหไฮโซมาก
I'm the one you ride, I'm the one you ride
มาได้ 2 โลแล้วไปกันต่อ
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อยมาก อันนี้แบบถึงข้างทางเลยมั้งเนี่ย
อันนี้คือเด่นยากขาดของแท้ ปีหน้า
ต้องเรียกว่าเด่นย่าบาทดีกว่าตอนเนี้ย อาบน้ำนี่ถ้าอาบน้ำนี่แสบเลยนะเนี่ย
แสบตีหน้า
I can help you out. I can help you out.
นะคะ แล้วทีนี้ที่เนี่ยก็จะมีพันไม้แบบที่เราเรียกว่ากึ่งอัลไพน์ ซึ่งแบบด้วยความที่เหมือนแบบหน้าดินมันมีน้อยแล้วก็ไม่มีน้ำแล้วก็อากาศก็จะเย็นๆอย่างเงี้ยแล้วก็พืชพันธุ์พวกที่มันเกิดขึ้นที่ดอยแห่งเนี้ยนะคะ มันจะเป็นพืชแบบแนวแบบ เขาหิมาลัยอ่ะ แต่ว่า
อืม
มันก็เหมือนพัฒนาตัวเองเป็นพืชเฉพาะถิ่นเป็นพันไม้พุ่มแล้วก็ไม้ดอกขนาดเล็ก มีหลายแบบเลย
อืมใช่คือตอนที่เดินสังเกตว่า จะมีต้นไม้สูงๆนะแต่ว่าไม่ค่อยเห็นดอกไม้แต่แบบถ้าลองสังเกตตามพื้นน่ะตามโขดหินนะมันจะมีดอกไม้เล็กๆโผล่อยู่อะไรเงี้ยคือต้องอาศัยการสังเกตใช่คือถ้าใครเป็นสายธรรมชาติเนี่ยหรือว่าชอบถ่ายต้นไม้เนี่ยจะชอบที่นี่มากเพราะว่าต้นไม้ดอกไม้เขาจะไม่ค่อยเหมือนที่อื่นว่าไหม
โอ้น่ารักมากเลยเนาะ อืมน่ารัก
แล้วก็เขาบอกว่าที่ยอดดอยกิ่วลมเนี่ยจะเห็นได้เยอะที่สุดโดยเฉพาะดอยกิ่วลมฝั่งใต้นะจ๊ะสำหรับพืชพันธุ์แนวกึ่งอัลไพน์นี้
แนะนำแนะนำ
นั่งพักก่อนเหนื่อยมาก เขาบอกว่าอีกชั่วโมงครึ่งก็น่าจะ2 โลมั้ง จาก 8.5 โลเท่ากับว่าเราเดินมา6 กิโลแล้ว จากตั้งแต่ 11 โมง3 ชั่วโมง6 กิโลก็โอเคนะ
โอ้ยขา เริ่มไม่ใช่ของตัวเองละ
ค่ะ เริ่มเป็นยังไง
ยืมเข้ามา
นี่ดูส้น เฮ้ยสตั๊ด
ยืม ยืมขาเข้ามาใช้
เนี่ย สตั๊ดดอย work มากคือแบบ80 บาท เกาะแน่นโอเคเลย บางจุดที่ควรลื่นก็
แค่ระวังเรื่องสะดุดอย่างเดียว
เกาะ ถูก ไอ้ลื่นไม่ลื่นแล้วกลัวสะดุดหิน
เฮ้ยแต่สตาร์ทดอย80 บาทนี่ work มาก
work คือแบบโคลัมเบีย North Face อะไร ไม่ต้อง
เออเอามาให้มันพังเฉย
ถูกใช้แล้วก็ทิ้งเลย
อืมก็ไกลอยู่
ไกลอยู่ แต่ว่า เราอะเลือกขึ้นทางเด่นหญ้าขัดเนี่ยเนื่องจากเส้นทางนี้ชันน้อยกว่าเนาะแล้วก็วิวจะสวยด้วยสามารถที่จะเห็นดอยหลวงเชียงดาวได้ตลอดทางเลย
Here we go, here we go again. Trying hard, but you wanna
โล
ๆไม่รู้
เหนื่อยใช่ไหม
แต่เหนื่อยมาก
สุดๆ หนทางอีกยาวไกล เขาบอกว่าอีก4 โลแม่งโกหกว่ะ1 ใน 4อ่ะ
เออโดนหลอก
ทุกครั้งที่ไปเวลาเนี้ยจะต้องเจอคนหลอกตลอด
เนี่ย2 โล ยุงนี่อยู่เฉยๆนี่ยุงมาเลยนะเนี่ย
เหนื่อยมาก เนี่ยมาเตรียมขายหมูปิ้งข้างบนด้วย
กล้วยทอดนี่ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมา
เบาๆอีก โอ้ย6 โลเองเบาๆ
เฮ้ยแดงหมดเลยว่ะ
เนาะ
แขน
พักกินข้าวก่อน เหนื่อยด้วยและหิวด้วยก็เลยกินให้มันจบๆจะได้เดินทีเดียว
หายใจไม่ทันเลย
มีหมูทอดน้ำพริกตาแดงมั้ง แล้วก็ข้าวเหนียว คงกินไม่หมดแล้วข้าวเหนียวเยอะมาก ใช่ไหม
หายใจไม่ทันเลยอ่ะ
หัวใจเต้นเร็วมาก
เหนื่อย อยากต้องพักเลยอ่ะ
ขนาดแบบอากาศดีมีลมนะ ยังแบบ
นึกได้ว่าร้อนชิบหาย
คุยกันไม่รู้เรื่องเลยแบบ
ชิบหายแล้ว
To if you don't wanna change, ain't no place to hide, ain't no one to run to. If you don't Wanna change.
มันเป็นยังไงเส้นปางวัว
ปางวัว ทางมันจะชันกว่าแต่ว่ามันจะสั้นกว่าค่ะก็คือ มันจะเหมาะกับการใช้เป็นทางลงอะ
อืมก็คือที่เร็ว
มากกว่า ถ้าไปก็ไปทางเส้นเด่นยะขัดนี่แหละ
ที่เร็วเพราะว่าลื่นล้มลงไปเลยอย่างนี้ใช่ไหม
สะดวกกว่า เออกิ้งลงไปตั้งแต่ยอดจนปลายลงแป๊บเดียวอืม
แต่เขาบอกว่าทางนี้จะสวยนะเพราะว่าจะมีดอกไม้ป่าแบบเยอะมากก็เลือกกันเนาะว่าแบบอยากจะไปเส้นทางไหนแต่ว่าจริงๆที่เราไปมาไกด์เขาก็แนะนำว่าคือมันแล้วแต่ปีที่เขาจะเปิดด้วยว่าจะให้เดินเส้นไหนเป็นหลักเราไม่สามารถเลือกได้เองอันนี้ก็เพิ่งทราบเหมือนกัน
Ain't no place to hide, ain't no one to run to. If you don't wanna change, I can help you out. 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 I can help you out.
น่าจะอีก2 โลมั้ง2 หรือ 3 โล มานั่งดูเมฆที่ลอยสวยดี
อากาศดีเนาะ
ดีมาก
เลือด เลือดนี่ฉีดไปทั้งตัวเลยอะ
เหรอ
เอ็งดูแขนค่ะดิ
เออ อร่อยมากตอนเนี้ยอะไรก็อร่อย
ปวดหัว
ไปด้วยกันนะ ไม่ทิ้งกัน
โหนั่งเมื่อกี้ตะคริวกินเอว
หายใจเข้าลึก
นี่นะคะ ถึงแล้ว เหนื่อยมาก อยากจะนอนแผ่ คือบิดตรงไหนก็ตะคริวกินอะ
เป็นไงคะคุณ สภาพ เหมือนฟิตเนสประมาณ
เหนื่อยสุดๆเลย
5 คลาสติดกัน
อืม
ตอนนี้กำลังจะไปชมพระอาทิตย์ตกดินที่ยอดดอยหลวงเชียงดาวนะคะ เราใกล้จะพิชิต
ต้องขึ้นไปอีกครึ่งชั่วโมง
อีกนิดเดียวเราจะพิชิตยอดดอยแล้วหลังจากที่เราเดินมา
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อ่า
8.5 กิโล
ซูมคุณ
วิวดีมาก
ไฮไลท์เลยที่ไม่ทำไม่ได้ไม่งั้นไม่ถึงก็คือเราจะต้องเดินต่อเพื่อไปดูพระอาทิตย์ตกที่ยอดดอยหลวงเชียงดาว
ต่อให้ร่างแหลกขนาดไหนเราต้องแบกร่างเราขึ้นไปต่อให้ได้
แบกร่าง อีกนิดนึงใช้เวลาเดินแป๊บเดียว30นาทีแต่เป็น30นาทีแนวนะ
อ่า อือฮึ
เพราะว่าจะต้องปีนป่ายหินตลอดทางมันชันมาก
จ้ะ
ประสบ
ขาที่ต้องเหมือนจับซ้ายจับขวายกอะเวลาแบบ
ความยากลำบากนะคะ
ใช
เดินไป่ถึงแล้วอะ
คือถ้าใครแบบว่าเพลียมาเนี่ยแนะนำให้พักก่อนก็ได้ แต่ว่าเราอยากจะแนะนำว่าให้ฝืนขึ้นไปสักนิดนึง เพราะว่าพระอาทิตย์ตกบนนั้นสวย
สวยมาก
มาก
ห้ามพลาดอ่ะ
ๆ แล้ววันที่เราไปโชคดีมากนะ เป็นวันที่ฟ้าเปิดไม่ค่อยมีเมฆนะ เพราะฉะนั้นช่วง
อือฮึ
twilight เนี่ยจะเป็นอะไรที่ perfect มาก
ใช่ วันนั้นนี่สุดยอดมากเลยที่เราขึ้นไป ดีที่แบบว่าอดทนที่ต้องแบกร่างเดินขึ้นไป
ใช่ ถึงแม้หน้าตาอาจจะดูโทรมเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่า
เออ
บุกปั่นกันมาตั้งแต่เช้าแล้วแต่ว่าด้วยความที่วิวงาม
อือฮึหน้า เหมือนไม่ใช่คนแล้วนะ
หน้าเหมือนไม่ใช่คน เราก็ได้ไปถ่ายกับป้ายนะคะ จุดสูงสุดของดอยหลวงเชียงดาวนะ รู้สึกว่าเหมือนเราได้มาพิชิตภูเขาเอเวอเรสต์ประมาณนั้นเลย
อือฮึ อ่าฮะ แล้วเราก็ได้ถ่ายดอกไม้เล็กๆตามทางด้วยเนาะเวลาเราเดิน
ใช่ แล้ว
เดินป่าอะไรเงี้ย
อากาศก็จะเย็นนะ ข้างบนมีลมเย็นๆอะไรเงี้ย
ใช่แต่พอถึงยอดดอยแล้วมันจะหนาวมากอะหนาว
ใช่ มันจะเริ่มหนาว
อืม
ก็แนะนำว่าการแต่งกายเนี่ยให้ใส่เสื้อแขนยาวเนาะ หรือไม่ก็หาปลอกแขนใส่ถ้าเกิดว่ากลัวดำนะจ๊ะ
Here we go, here we go again. Trying hard, but you wanna be.
ดอยหลวงเชียงดาว ถึงแล้วเป็นไงบ้างคะ เหนื่อย แต่วิวเนี่ยคุ้มกับการเดิน
ค่ะ เดี๋ยวต้องลงก่อนแสงหมดอีก
วิวนี่ถือว่าเป็นรางวัล
เทพเลยนะ เดี๋ยวเราต้องรอพระอาทิตย์ตก
ของ รางวัลของความเหน็ดเหนื่อย
สุดยอดเลยอะ
สุดยอดวิวดีมาก
เยี่ยมไปเลย
เห็นทิวเขาแบบเยอะมาก
If you don't wanna change, I can help you out. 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 I can help you out.
Here we go, here we go again. Time is up and I'm calling up my friends. Ain't no wonder why, ain't no wonder I too. Here we go, here we go again. Call me up and you wanna be my.
ภารกิจเสร็จสมบูรณ์นะคะในการพิชิตยอดดอยหลวงเชียงดาว
อืม
เมื่อเช้าไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่กิ่วลมเหนือ สวยมาก
ทะเลหมอกใช่ไหม
ทะเลหมอก
อืม
อลังสุดๆ ตอนนี้ก็จะเดินกลับนะคะ ระยะทาง 8.5 กิโลเมตร เส้นทางเดิมเด่นยากค่ะ
แต่ลงน่าจะไวกว่าขาขึ้น
เราจะเปลี่ยนชื่อว่าเด่นย่าบาทดีกว่า
ด่านย่าบาท
ด่านย่าบาท แต่ขาลงอาจจะมีการจิกส้นนิดนึง
เออจิกแบบปลายเท้าอะไรเงี้ย
แต่สตาร์ทดอยยังช่วยเราได้อยู่ค่ะ
บัลเล่
เดี๋ยวมามื้อเย็นเราจะจัดอาหารเหนือเลยวันนี้
ยอดไป ข้าว่าเดินกลับเนี่ยผ้าขนหนูผ้าแห้งพอดีกับหมวก ตากแดดเลย
แทมทะละแลมแทมแทม ไม่ตอนแรกจะดึงแบบ ดึงตรงหมวกออกมานอน
อืม
ดึงไม่ออก เอ๊ะทำไมอะไรของเขา เดี๋ยว ยัดก่อนยัด
ถุงนอนเก่า
เดี๋ยวเขาปรับ
เออเขาปรับ
เดี๋ยว
นุ่นแตก ยัดลงไปเลย
ตายแล้วซวยแล้วเนี่ย
เป็นไรหรอกเพราะมันเก่า
ต้องเย็บนะเนี่ย
อืมอ่ะรอดรอด
มาแล้วอย่างนี้ได้ด้วย ยังไงวะ อุ้ยมีรูดซิปตรงนี้จ้า เดี๋ยวยังไงอะ
เขาโดนเขาด่า แต่อันนี้อุ่นนะ หนาหนากว่าอันนั้น
ตอนแรกนอนด้วยแบบ
อ่ะนอนนอน
Here we go, here we go again. Trying hard, but you wanna be my friend. Ain't no place to hide, ain't no one to run to. Here we go, here we go again.
อุ้ยโทรศัพท์ใครเนี่ย
Call my bluff, I'ma be here till the
ไม่ใช่ไอโฟนนะเนี่ย
end. I'm the